สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของมดนภพัดอีกครั้งนะคะวันนี้มดจะพาทุกคนนะคะตามติดมดไปหนึ่งวันเลยว่ามดจะทําอะไรบ้างคะวันนี้พิเศษหน่อยนะคะว่ามดเนี่ยจะไปออกรายการแฉก็ป็นรายการสดนั่นเองแฉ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 แแต่ก่อนที่จะไปรายการแฉเนี่ยนะคะเดี๋ยวมดเนี่ยจะต้องพาเดลต้าวิ่งตอนเช้าก่อนแล้วก็ให้ข้าวให้ข้าวเสร็จ แล้วเดี๋ยวจะพาเดลต้าไปอาบน้ําอาบให้เดลต้าเองตามไปดูก,กันเลยค่ะพร้อมยังไปวิ่งกันนะเออต่อ,ตอ,ตอไเฮ้ยมาไปวิ่งรลรึรึราแล้วมาแล้วมาแล้ว มามามาเร็วเดลต้าหิวข้าวไหมครับรอกินข้าวใช่ไหมครับหลังจากวิ่งเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นเวลากินข้าวของเดลต้าแล้วนี่มื้อเช้านะคะเดลต้าจะกินเป็นบารสนั่นเองนะคะใช่ครับ Nè, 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 nen luôn, nen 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 trong nen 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 À À, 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 à đi Ok Do you wanna know? <laughs> well, I've thinking about you. And I think I have to listen. Cause oh, no. <laughs> a อานเส็จนอกบ้านเนาะเดลตาครับตาชอบตากแดดไหมครับตาเธอหน้าดำหมดแล้วนะหน้าก็าดำอยู่แล้วอ่ามน้ำไอเดวตาเสร็จแล้วนะคะโอุ้ยเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวตาไม่ค่อยชอบอาบน้ำเวลาเดี๋ยวตาอาบน้ำแล้วเดี๋ยวตาจะแบบจะโดนกดดันเล็กน้อย ตอนนี้นะคะเดี๋ยวม็กก็จะนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนั่งดูทีวีทํานู่นทํานี่พักผ่อนตามอัธยาศัยของตัวเองสวยเนาะพักผ่อนเต็มอัธยาศัยของตัวเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมดถึงจะไปอาบน้ําแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้าเตรียมตัวก่อนที่จะไปออกรายการแฉนะคะแต่ว่าเราก็จะแค่แบบแต่งหน้าไปบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีไปทำผมไปทัชอัพที่สตูดิโออะไรต่างๆว่าไปเจอกัน เอาละค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะม็ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมที่จะออกไปทํางานนั่นเองนะคะไปออกรายการแชร์นะคะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะออกไปไหนต้องขออันหน้านิดนึงนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เออค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่บนรถแล้วนะคะแต่งหน้าเรียบร้อยแต่ผมเนี่ยยังไม่ทำนะคะเดี๋ยวไปทำที่สตูดิโอเอานะคะเพราะว่าเรามไม่เก่งอย่างแลกว่าไม่เก่งเลยไม่เป็นไม่ถนัดเรื่องทำผมเนี่ยไม่ถนัดแต่งหน้าได้ก็บุญแล้วบอกตรงนี้อันนี้เรามีคนขับรถทำผมให้ไหมทำตรงอะไรให้มไม่อะ ช่วยได้เยอะเลยขอบคุณนะคะขับรถไปส่งไง่ายโอมากาเซหัวละหมื่นไม่สงสารกันเลย <laughs> ไม่ส่งสารกันเงินเดือนที่เข้ามาทุกเดือนเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันที่สตูดิโอค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะอลค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงที่สตูดิโอแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอช่างแต่งหน้าทำผมนะคะมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เริ่มทำผมกานเริ่มแต่งตัวบีบสกิปงานต่างๆนะคะเดี๋ยวขอเวลาไปเตี้ยโซ่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเนาะธอย่างนี้คนออนไหวเอาวุ่นไว้แล้วก็มมาเฮ้ยง่ายลลนไน์นนไลน์ไลน์ไปกับเธอเ้าเจอย่างนี้คนอ่อนไวเอาวุ้นไว้ี่เสไตล์เลยอยาไเปนอะไรก็เป็น

อีลูกนะคะนันจอบาเอาเวสก็เหนียวหูว่าแน่ะนะหมอความเันเทลงนะคะก่อนที่จะไปทำงานมันก็จะบปนเทิงประมาณนี้แล้วค่ะใช่ค่ะพี่เธอหต้องไยางเธอหาย้องยางโอเคขอบคุณค่ะดูคุณนายแดงดูคุณนายแดง There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, I knew it's you, boy, don't want to show me now. นะคะก็แต่งตัวข้าผมนะคะแล้วก็เติมหน้าหนี้หน่อยเสร็จแล้วนะคะเดี yup. ด๋ยวจะเตรียมตัวไปเข้ารายการแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเข้ารายการแล้วจะเป็นยังไงนะคะถึงเต้นถึงนเต้นไม่ได้เข้ารายการนะแล้วเี่เคยระวังสะดุดกับบี้แล้วก็ตกใจเลยเอาบี้สะดุดกัน It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There's so much love to give. Something's telling me this time. Baby, wow. baby, now I ผมตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วนะคะได้เวลากลับบ้านกันดีกว่าค่ะเพราะว่าใช้เวลาทั้งวันมายาวนานเอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะที่มดดำบัวไปแล้วบ๊ายบาย There's no way to take my heart away.